สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ จากกรณีที่เมื่อวานนี้นั้น ทางด้านของนายชัยพลและแตน ได้มีการเดินทางไปที่อัยการจังหวัดมุกดาหาร และมีการส่งฟ้องนายชัยพลและแตน ไปที่ศาลจังหวัดมุกดาหารนั้น แล้วมีกระแสข่าวบอกว่าทางด้านแม่น้องชมพู่ได้มีการไปคัดค้านการประกันตัว โดยเรื่องนี้นั้นกลายเป็นประเด็น โดยประเด็นที่เกิดขึ้นนั้นเกิดจากที่นายแต่ผู้เป็นน้องชายของแม่น้องชมพู่มีการเดินทาง ไปกับพี่สาว คือแตนและยายสมควรก็มีการเดินทางไปด้วยกัน แล้วกระแสข่าวนี้ก็ออกมาจากทางด้านของฝั่งยูทูบเบอร์ของนายชัยพลที่บอกว่าจะมีการคัดค้านประกันตัว แล้วช่อง YouTube ทางฝั่งของนายชัยพลก็ออกมาโจมตีแม่น้องชมพู่ ว่าแม่น้องชมพู่นั้นไปคัดค้านการประกันตัว รวมไปถึงตัวนายแต่ ที่มานั่งอยู่ในรถในเมื่อวานนี้แล้วบอกว่าเงืดคัดค้านการประกันตัว โง่หรือว่าโง่อยู่แล้วโดยบอกว่าตนนั้นมาอัยการแต่ก็มีทีมงานมาคัดค้านการประกันตัว รู้เลยว่าเขาจะโดนจับในวันนี้เขาจะเป็นยังไงต่อไป มาหาอัยการแล้วรู้ได้ยังไงว่าศาลเขาจะวินิจฉัยกันว่ายังไงนี่แหละจะบอกให้ถ้าหากคนในไม่เอาเรื่องนี้ออกมาพูดก็ไม่มีทางคนที่เขาจะรู้ว่าวันนี้จะมีการคัดค้านการประกันตัว มันไม่ใช่ศาลนัด ที่เรียกว่าอัยการมันก็ตลกดี เรื่องแบบนี้มันเพ่งพายกันไปได้ยังไงที่บอกว่าเขารู้กันทั่วบ้านทั่วเมืองแล้ว ผมไม่เข้าใจ เราคนโง่ความรู้ก็แค่หางอึ่ง หมายมาที่บ้านนัดมาที่สถานีภูธรกกตูมส่วนวันที่7ก็นัดมาอัยการ เขียนว่ายังไงเขียนสำนวนว่าอะไร แล้วค่อยขึ้นศาลแต่เขารู้ได้ยังไงว่า ยังไม่ได้ขึ้นศาลแล้วเขามาคัดค้านการประกันตัว รู้ได้ไงว่าต้องมีการประกันตัว รู้ขนาดนั้นเลยเหรอถ้าคนในไม่เอาไปพูดไม่เอาไปโพธนาก็ไม่มีคนรู้หรอกจริงหรือไม่ ไม่มีใครรู้แต่ถ้าจะบอกว่าผิดหรือไม่ผิด การมาคัดค้านประกันตัวจริงหรือไม่จริงแล้วหลักฐานอะไรหลายๆอย่างที่เขาโดนหมายเขาเป็นผู้ร้ายแล้วหรือแสดงว่าคนที่เขามาคัดค้านประกันตัวเขาคงจะมีหลักฐานมากมาย นี่แหละผมจะบอกเลยว่าให้สังคมเขาพิจารณาเอา พูดถึงได้ ขนาดข้อมูลลับๆก็ยังมีข้อมูลมากมายมันก็น่าคิด ขนาดผมพาแม่มา ก็ยังไม่รู้เลยแต่นี่คนที่คัดค้านการประกันตัว รู้เลยว่าวันนี้ต้องมาคัดค้านสุดยอดเพราะว่าความลับมันก็รู้กันไม่กี่คนลองคิดดูว่าขนาดเขามาคัดค้านการประกันตัว ซึ่งจากประเด็นนี้นั้นที่นายเตได้ออกมาพูดนั้น แม่น้องชมพู่ เมื่อวานนี้แม่นั้นได้ไปที่สวนได้ไปเข้าสวนแล้วปรากฏว่าไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ใครโทรหาก็ไม่ติด แล้ววันนี้นั้นแม่น้องชมพู่ก็เกิดอาการที่บอกว่าถึงกับเดือดกันเลยนะคะเพราะว่าได้เห็นคลิปของนายแต่ที่พูดถึงซึ่งหลายๆคนก็คงจะรู้ว่าหากไม่ได้เอ่ยชื่อแต่ก็พอจะรู้ว่านายเตนั้นหมายถึงใคร โดยแม่น้องชมพู่ได้ออกมาพูดถึงนายเตและทุกอย่างที่เก็บอยู่ในอกของแม่ แล้วนายเตนั้นปั้นข้อมูลเท็จเพื่อที่จะใส่ร้ายแม่น้องชมพู่ให้คนเข้ามาคอมเมนต์มาต่อว่าด่าทอแม่น้อง แม่น้องก็เลยออกมาฟาดกลับแล้วจะเอาเรื่องของนายแต่ โดยจะมีการฟ้องร้องกันหรือไม่อันนี้เราไปรับฟังช่วงแม่น้องมีการพูดถึงนายแต่ผู้เป็นน้องชายของตน เราไปรับฟังกันเลยค่ะ
FC สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็อยากจะมาคุยเรื่องเมื่อวานนะคะ ที่ มีผู้ชายชอบทาแป้งคนหนึ่งนะ ที่ใส่ร้ายหนูนะคะ หนูเพิ่งได้เห็นคลิปวันนี้คือ มันเป็นอะไรที่แย่มากค่ะทุกคน มันเป็นอะไรที่แย่มาก
เพราะอะไร
นี่
วันนี้นะครับมาอัยการ
สวัสดีค่ะพี่ก้องพี่จอย นี่
แต่ ก็มีทีมงานนะครับทีมงานการคัดค้านการประกัน
ทุกคนฟัง
เอารู้เหรือว่าเขาจะโดนจับ วันนี้ เขาจะเป็นอะไรยังไงต่อไปนะครับมาหาอัยการ
ได้ยินไหมทุกคน
แล้วรู้เลยว่ารู้ได้ยังไงว่า ศาลเขาจะวินิจฉัยว่ายังไง
<laughs>
นี่แหละครับผมจะบอกให้ ถ้าคนในเขาไม่เอาเรื่องพวกนี้นะครับ ออกมาพูดนะ ออกมาพูด ไม่มีทางที่คนเขาจะรู้ว่าเอาวันนี้ต้องมาคัดค้านกับประกันตัว มันไม่ใช่ศาลนัด มันเป็นการเขาเรียกว่าอัยการครับ
พี่อัดช่วยดูช่วยหนูด้วยนะคะนะไอ้เสื้อเหลืองคนนี้นะคะมันใส่ร้ายหนูตลอดเวลานะคะนะ เมื่อวาน ไม่มีทีมทนายไปคัดค้านการประกันตัวหนูไม่ไปนะคะเมื่อวานนะคะหนูไม่ได้ไปนะคะเมื่อวานนะหนูไปทำล้อมสวนยางนะ
ก็ตลกดีนะ เรื่องแบบนี้นะครับ เรื่องแบบนี้มันแพร่งพรายไปได้ยังไง
พี่อัดช่วยดูด้วยนี่คือข้อมูลเท็จนะคะหนูไม่ได้ไปที่มุกดาหารเมื่อวานนะคะ
โอเค มันจะบอกว่าโอ๊ย เขารู้กันทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วเหรอยังไงวะ
นี่ ดู
ผมไม่เข้าใจว่ะ เราคนโง่นะเราเป็นคนโง่
ดูไอ้นี่นะ
ความรู้แค่หางอึ่งเนาะ หมายมาที่บ้านไปที่สภ.กกตูมเขานัดเรียก นะครับ นัดเรียกต่อวันที่7นะครับวันที่7มา
เหลืออดเหลือทนแล้วนะคะทุกคน
รับทราบ ข้อกล่าวหา มาอัยการ
นี่คือข้อมูลเท็จ
เขียนสำนวน
ที่สื่อออกมาให้ชาวโลกรับรู้นะคะนี่คือข้อมูลเท็จ
ว่าเป็นอะไรยังไง
นะ
แล้วค่อย ขึ้นศาล
แมนบูมเมื่อวานแม่ไปเฮ็ดคอก
ผมถามเลยว่า
สวนยางแม่
ก็ยังไม่ได้ขึ้นศาลแล้วรู้ได้ยังไงต้องมา
มึงเอาหลักฐานมาเลยว่ากูไปหรือเปล่ามึงเอาหลักฐานมาเลย
คัดค้านกันประกันตัว ต้องประกันรู้ขนาดนั้นเลยหรือ
นี่ดูพูดลอยหน้าลอยตามาก
นั่นแหละครับ ถ้าคนใน เขาไม่เอาไป
หนูไม่เล่นจะเล่าให้ฟังบางคนก็ชอบแค่ความนุ่มบางคนก็ชอบ ความหนา สะอาดจริงหรือเปล่า
โพธนานะครับ
ดู
คนเขาก็ไม่รู้หรอก
อะไรโพธนาอะไร
ถ้าถามว่ามี
โง่ในโง่
จริงหรือไม่จริงเอาผมถามเลยดิ มาคัดค้านการประกันตัวเนี่ยมีความผิดจริงหรือไม่จริง หลักฐานล่ะ
หลักฐานล่ะ
ในหลายๆอย่าง
ดูสิทุกคนหลักฐานล่ะมันถามหาหลักฐาน
คนที่โดนหมาย
พูดลอยๆอย่างนี้หลักฐานนั้นมีไหม
นาย
มีไหม รูปสาวิตรีที่ไปคัดค้านการประกันตัวน่ะ นะไม่ต้องบอกหรอกว่า
นี่ไม่ใช่ เรียกอะไรนะ
ไม่ต้องบอกหรอกว่ากูไม่ได้สื่อถึงมึงนะไม่ต้องบอกหรอกคนที่จะคัดค้านการประกันตัวคดีนี้ได้คือใครนะทุกคนก็รู้นะคะทุกคนก็รู้นะไม่ต้องบอกหรอกว่าฉันไม่ได้เอ่ยชื่อคุณนะ โง่โง่แล้วยังโง่อีกนะโง่ซ้ำซ้อนโง่ซ้ำซ้อนนะคะทุกคน นี่ อันนี้คือมันเสือกไปแล้วนะคะทุกคน
ผมจะว่ายังไงดีนะ
กูก็ไม่รู้จะว่ายังไงดีนะคะทุกวันวันนี้นะคะขอใช้คำหยาบหน่อยเถอะแบบ
ขนาดนั้นแต่เนี่ยนะ ขนาดนั้นแต่
เหลืออดเหลือทน
นั่งอยู่เนี่ย เรื่องพวกนี้นะครับ
นั่งเทียนอ่ะมึงอะนั่งเทียน
เรื่อง อัยการท่านเพิ่งออกมาปุ๊บผมบอกเลยมาคัดค้านการประกันตัวรู้เลยเหรอว่าเขาจะขึ้นศาล
แล้วรู้ได้ยังไงอะเธอน่ะ
เขาก็จะบอกว่าสิหูไว้ตัว
รู้ได้ยังไง
แสดงว่า
นั่งเทียนเนี่ยนั่งเทียน
ที่เขามาคัดค้านการประกันตัวเขาคงมี
วันวันไม่ทำอะไรเลยวันวันไม่ทำอะไรเลยดีแต่สร้างคอนเทนต์นั่งเทียนมโนเรื่องนั้นมโนเรื่องนี้ใส่ร้ายคนนั้นใส่ร้ายคนนี้นะ
ข้อมูลอะไรเยอะแยะมากมาย นี่นะ บอกให้เลยว่า ให้สังคมเขาพิจารณาเอา
ให้สังคมเขาพิจารณาเอา
เขาพิจารณาเอา วิจารณ์ พูดถึงได้นะ
อืม
ขนาดข้อมูลลับๆนี่มันก็จะโผล่มาเยอะแยะมากมายเอ้า
อืม
ผมว่ามันก็ น่าคิดนะครับมันก็น่าคิดนะ
พูดอะไรมีหลักฐานด้วยนะ
ผม
นะ
พาแม่มาเนี่ยยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะ คนในครอบครัวนี่ยังไม่รู้เรื่องอะไร
ใช่แกไม่รู้เรื่องอะไรเลยแกไม่รู้เรื่องอะไรเลยวันนี้ขอตอกหน่อยเถอะทุกคนทุกคน
วันที่หมายออกมาแล้วก็
วันนี้เดือดมากนะ
หมายมาส่งเขาไป
ขอตอกหน่อยเถอะค่ะขอตอกหน่อยเถอะนะขอซัดกลับขอฟาดบ้างนะ
รู้ว่าวันที่ 7 นาฬิกามีอัยการ
นี่นั่งมโนอยู่ในรถนะนั่งมโนอยู่ในรถนะ
ตาม
แบบว่าคือออกมาถ่ายรูปรถสาวิตรีหน่อยสาวิตรีลงรถหน่อยอย่างนั้นอย่างนี้หน่อยสิคุณหาหลักฐานหน่อย
ก็ยังไม่รู้ว่า อะไรจะเกิดขึ้นต่อ อะไรจะเกิดขึ้นต่อไป มาอัยการแล้ว
นี่นั่งเทียนนะนั่งมโนในรถทุกคน
แล้วอะไรจะต่อไป
อืม
ผมยังไม่รู้แล้ววันขนาดอัยการผมยังนับวันเลยนะ
ผมไม่รู้แล้วผมพูด ยังไงอ่ะพูดได้ยังไงขนาดนี้
แต่เนี้ย
พูดอะไรเนี่ยพูดอะไร
นี่คนที่เขาคัดค้านการประกันตัวยังรู้เลยว่าวันนี้ต้องมาคัดค้าน
ใคร
ว่าวันนี้ต้อง ป้าแตนก็จะได้ขึ้นศาล รู้ก่อนเลยรู้ล่วงหน้าด้วยซ้ำ
เออ
เตรียมตัวไม่ได้ไปทำการทำงานอะไรหรอชาวบ้านอ่ะ วันนี้รู้เลยว่าจะต้องเตรียมตัวมาคัดค้านการประกันตัวโอ้
อืม
สุดยอดนะ
กูก็งงกับมึงเหมือนกันอ่ะไอ้ถอย
สุดยอดนะ นี่นะครับ สุดยอดนะ
พี่อาจหนูช่วยพี่ให้พี่อาจช่วยดูคลิปให้หนูด้วยนะ
เพราะว่าอะไร ความลับ
คือถ้าพูดปั๊มขนาดนี้แล้วนะคะ
มันก็รู้กันไม่กี่
เขาไม่ได้คิดว่าหนูเป็นพี่เป็นน้องหรอกไม่มีคำว่าญาติแล้วถ้าเขาพูดได้ขนาดนี้นะ
ลองดูนะ ลอง คิดไปเรื่อยๆว่าโอ้
อย่าหาว่าหนูตัดพี่ตัดน้องตัดญาติตัดอะไรเลยนะ
คนอยู่ บอกเลย เขามาคัดค้านกันแบบตัวนี้
หนูไม่เคยจะมาประกาศตัดพี่ตัดน้องตัดญาตินะคะแล้วเมื่อวานหนูก็ไม่ได้ไปคัดค้านการประกันตัวด้วยนะ
ไม่ได้ พูดได้ยังไงว่าจะ ขนาดมัน
คุณหนูนา VIP นะคะ
ยังไม่เขาเรียกว่าอะไรหมายจับถ้าเป็นเหมือนของลุงพลนะมันก็เคลียร์นะมันก็แบบมันมีหมายเว้ย มันมีหมายมีอะไรแล้วเขาส่งตัวมา มันก็จะมี
ทุกคน save คลิปนี้ไว้ให้หนูด้วยนะ
นี่เยอะแยะมากมายเราต้องมาคัดค้านกัน
save คลิปของเขาไว้ให้หนูด้วยนะคะทุกคน
มันก็มีมุมตรงนั้นแต่เนี้ยมันเป็นเรื่อง
นะ หนูเชื่อว่าอีกไม่นานคงลบ
เขาเรียกว่าอะไรอะ ข่าวพวกนี้มัน เขาก็มาอัยการ แล้วทีนี้โอ้ รู้ว่าเขาจะขึ้นศาลรู้ว่าศาลจะอะไรยังไงด้วยนะ
ไอ้นี่มันหลอกคนทั้งโลกทุกคน
อันนี้ไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรนะผมไม่ได้
หนูเหลืออดเหลือทนแล้ว
ไปวิพากษ์เขาเรียกว่าอะไร ไปวิพากษ์วิจารณ์ในส่วนนั้นนะแต่ผมรู้ว่าผมแค่วิพากษ์วิจารณ์ว่า เขารู้ได้ยังไงว่าวันนี้ต้องมาคัดค้านการประกันตัว นะครับ
มึงอะรู้ได้ยังไงว่ากูไปคัดค้านการประกันตัวขนาดทนายรัชพลยังออกมาบอกเลย
เรื่องเจ้าหน้าที่เรื่อง ศาลเรื่องอัยการนะผมไม่ยุ่งอยู่แล้วนะครับมีคนอยากพูดเยอะแยะมากมายก็เรื่องของเขาเขาอยากพูดก็พูดนะครับ
สวัสดีค่ะพี่กนกกรขุนช้างสวัสดีทุกๆคนนะคะ
แต่ที่นาแตพูด เขารู้ได้ยังไงว่าวันนี้ต้องมาคัดค้านการประกัน
ใช่แล้วมึงอะรู้ได้ยังไงว่ากูไป หนูขอโทษนะคะวันนี้หนูพูดคำหยาบนะหนูพูดคำหยาบนะคะทุกคน
ใครเป็นคนบอก ข่าวอย่างนี้รั่วมาได้ยังไง รู้ได้ขนาดนั้นเลยหรือถ้าไม่รั่วก็แสดงต้องรู้
นั่งมโน ในรถนะแบบนั่งเทียนนั่งมโนแต่ละวันนี่นั่งมโนนะคะทุกคน
เขาต้องเห็นสำนวน อะไรกระบวนการเยอะแยะมากมายที่วันนี้ต้อง ไม่ต้องทำงาน
นี่คือเรื่องที่
การทำงานแล้ววันนี้ต้องมา
อัยการเรื่องที่ศาลนะเรื่องเกี่ยวกับคดีล้วนๆนะคะ
ทั้งที่ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับ
นะนี่มโนมาใส่ร้ายกันในที่ที่ศักดิ์สิทธิ์เลยนะคะสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะ
อะไรเกิดขึ้นก็คือ เนี่ย อัยการเพิ่งมา พูดว่าจะไปอะไรยังไงต่อไป เอาละครับ ดิ้นกันเยอะๆนะครับผม ดิ้นกันเยอะๆนะครับผม
เออ
อย่าหยุดนะ
ใช่อย่าหยุดนะอย่าลบนะมึงอย่าลบคลิปนะมึง
จะบอกให้ ยิ่งดิ้น มันก็ยิ่งแสดงออกถึงว่าใครเป็นยังไง รอคุณอยู่นะจ๊ะ <laughs> สวัสดีครับผม
เออ
ลูกค้าใหม่มีเฮ
บอกเลยว่าฉันถ้าไม่ใช่สัตว์ป่านี่มันทำไม่ได้นะเลวขนาดนี้มันทำไม่ได้นะ พูดแบบหลักฐานไม่มีสักอย่าง นะคะ กล้องวงจรปิดเชื่อว่า ในสถานที่สำนักงานอัยการในศาลนะคะมีกล้องวงจรปิดนะแต่นะพี่สาวจะบอกให้นะ พี่คนนี้จะบอกให้ สถานที่ที่มึงนั่งมโนอยู่มันเป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆนะ เหลืออดเหลือทนแล้วนะคือแบบใส่ร้ายหน้าด้านๆเลยนะคะใส่ร้ายหน้าด้านๆเลยหน้าด้านมาก นะ แล้วจะบอกอะไรให้นะ คนอย่างมันอ่ะไปอยู่ใกล้ใครก็แทงคนนั้นจะบอกให้ คนอย่างไอ้คนสัตว์ป่าสองตัวนี้ไปอยู่ใกล้ใครก็แทงคนนั้นนะ ขนาดแบบ ไม่มีหลักฐานอะไรเลยยังนั่งมโนในรถได้ นะแล้วคนที่เชื่อมันนี่ คือเหลือ ถ้าไม่กินวัชพืชก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะคนที่เชื่อมันนะเชื่อไอ้เสื้อเหลืองนี่นะ นั่งมโนในรถนะนั่งหันหน้าส่ายไปส่ายมาแล้วก็พูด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 นะ เห็นแก่เงินค่ะทุกคนถ้าหนูแค่อยากจะให้กลับมันกลับมาเป็นลูกสมุนนะหนูแค่เอาเงินฟาดหัวมันแค่นั้นแหละ วันนี้ขอพูดหยาบคายค่ะทุกคนขอหยาบคายนะ เห็นคลิปแล้วแบบอดทนไม่ได้จริงๆทนไม่ได้จริงๆนะ หลักฐานมีบ้างไหมมีหลักฐานไหม แล้วยังมาพูดมโนแบบหาหลักฐานโน่นนั่นนี่นะ ตัวเองพูดมีหลักฐานอะไรหรือเปล่า แหม มโนเก่งนั่งเทียนเก่ง ที่อัยการที่ศาลเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ นะเป็นสถานที่ที่ให้ความยุติธรรมกับทุกๆคน